กันทุกคนกันด้วยฮะ วันนี้ผมจะมาสอนหาไอเทมนี้ นี่เลย โอ้ย ผมก็จะใส่ใส่อันนี้นะ ไอเทมนี้เลยนี่ ใส่ มาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนหานะ ตอนแรกเราก็เข้าฮาโลวีนหลอนกันก่อนนะ อ่าเขาเข้ามาแล้วใช่ไหม จะให้เราเดินไป เดินไปเรื่อยๆนะ แล้วเราจะเจอคนนี้นะ ให้ให้คุยกับเขา อ่า คุยคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะ คุย กดเลยกดอันแรก อ่า อืม แต่ผมคุยไปแล้วนะ แล้วต่อไปก็เดิน เดินไปเรื่อยๆ จนมันเจอฉาก cutscene นะ แต่อันนี้ ผมอันนี้แล้ว เพื่อนบอกว่าอันนั้น อันนี้หายังไงเหรอ นี่นี่ ผมได้มาแล้ว อ่า ให้ให้เราเดินมาตรง ตรงนี้เลย แล้วก็กด กด มันมันจะให้เราเลือกเลือกรูปหลอนมาห้ามาห้าอันนะ นี่อย่างเช่น อันนี้มัน อันนี้มันร้อนนะ อย่างเช่น อันนี้มันร้อน อ่า แล้วอันนี้มันก็ร้อน อ่า อันนั้น ถ้ามัน อันไหนมันร้อนแล้ว คนคิดว่ามันน่ากลัว อันนี้ก็เลย อ่า ก็ แค่นี้ก็จะได้มันมาแล้วนะ ส่วนเวลานี้ ถ้าทุกคนยังไม่ได้ทำอันนี้ ย้อนกลับมาทำไม่ได้แล้วนะ อ่า ซึ่งผม ทำไปแล้วนะนี่นี่นี่ ซึ่งวันนี้ผมก็ขอจบไปเสียแค่นี้ฮะ เพราะว่ามีแค่นี้เอง เดี๋ยวจะให้ดู ของรางวัลทั้งหมด นี่ นี่ก็หมดแล้วนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน มีแต่ มี แค่นี้ครับคนบ๊ายบาย โอ้โห